สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่แหละซื้อซี้นมาก้อยนะครับ ซื้อซี้นมาก้อย โอ้ มันต้อง ลาบ ลาบก้อยเสื้อบาทครับพี่น้อง อืมเนี่ยคู่กับ เป็นคนอีสานก็กินลาบก้อย อืม อืม นี่คือการซอยซี้นพี่น้อง
เอาอยู่บ่ครับ
โอ้เฮาเฮาเฮา นี่พี่น้อง ซอยซี้นเราจะทำลาบก้อยกัน ซื้อซี้นมา อันนี้ภาษาอีสานฮ้องว่าซี้นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อืม
ก็ลาบซีน
ลาบซี้นถ้าถ้าเป็นภาษากลางฮ้องว่าเนื้อเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษฮ้องว่า beef นี่เนื้อวัวนี่ อีสานบ้านข้อย beef เออ beef พี่น้อง มื้อนี้ว่าละเอ็ดลาบก้อยแล้วก็ เอ็ดลาบแล้วก็ซื้อเพื่อมันได้ลาบตอนรับปีใหม่
อืม
มีลาบครับ เลยซื้อซี้นมาลาบพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ หั่นมื้อนี้เว้าผู้ไทยเด้อมื้อนี้ ว่ามาบ้านผู้ไทยบ้านแม่ บ้านเกิดเมืองนอนฝังใส่แห่แผ่ใส่บือ อืม โอ้ยังไม่ได้นอนอยู่เด้อมื้อนี้เนาะ ก็มีเป็นเพิ่นนอนตั้งแต่มื้อวานนี้ <laughs> นอนตั้งแต่เที่ยงตื่นบ่ายโมงพู้น อืมขั้นตอนแล้วกัน ฟักแล้วบัดนี้ ฟักซี้นพี่น้องเอ้ย โอ้มีดก็เห่าขนาด เห่าอีหลีมีดก็
เพราะ เฮาอะไรอยู่บ่
เฮ้ยเห่า
พวกเฮาระดงนี่เนาะ
เห่าเห่าแบบ
ไปเจอผู้ดงนึง
เห่าแบบเพิ่นเลยเกาะแม่
<laughs> ฟ้ามีเห็นหินจักเออ
<laughs> เออพาไปเห็นหิน
เอาว่าเห็น
อืม
เห็นหินเออ
นี่ครับ ซอยแล้วก็หลายเติบอยู่ซื้อมากิโลหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเนื้องู อยู่ตลาดสดเขาวงเมื่อเช้าซื้อมาฮอดมาฮอดตลาดสดเขาวงตอนประมาณตีสี่ แล้วก็จ่ายตลาดไป จ่ายตลาด ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับถ่ายคลิปถ่ายคลิป จ่ายตลาดไปพร้อมอืม อันนี้เพิ่นจับเนื้อติดมันคือเอาไว้ปิ้งบ่วะ มันละก้อยแซ่บ
เป็นมัน
หึ
เป็นสี
อืม อืม ความจริงสีเอาซี้นสันนะ
เออ
ว่าผสมเนื้อควายบ่นี่
จ้า
แม่นบ่ นี่แม่นแล้วเนาะ
อืม
งัวขุนบ่เธอ
งูขุนเส้นได้งูขุน
นี่แหละครับพี่น้อง ซี้นงูของ ซี้นงู มาหั่น หั่นนี่ภาษาบ้านค่อย ภาษาผู้ไทยว่า ซอยเนาะแม่เนาะ
อืม
ซอย อืม ซี้น ซี้นนี่แปลว่าเนื้อ เนื้อหมู เนื้องู ซี้นหมู ซี้นงู ซี้นไก่
เอาสี
คำว่าซี้นอืม
เขาก็สี
กินข้าวกับปิ้งซี้น อืม
อืม <laughs>
กินข้าวกับซี้น
ต้มควายกันแล้ว
อืม ต้มควายเนาะ
<laughs> เราก็ควายกับเขาก็งู
อืม โอ้ เอาติดมันเธอได้นี่เจ้านี่
อืม
ตลาดเขาวงนี่ โอ้ เสียชื่อเสียงได้นี่ นี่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 
ปีละเขาวงปีละเขาวงเนาะ ทั้งซื้อทั้งใจ
<chuckles>
เขาเจ้าแม่ซื้อมา
อืม
ซื้อมาแต่ว่านักคู่สองร้อย
อืม
เดี๋ยวจะหุงกับห้องส่วนเดียว
อืม
เจ้าใหม่อ่อนจะได้ละว่าอีหยัง
บ่
อ่อนจะได้ข้าวเจ้า
อืม
แม่ก็เลยซื้อเอามาบ้าน
อ
ตลาดื
ม
มันขันทง
ครับ
มันมา อันนั่นก็ บ่พื้นอัน คนไปคนมาก็ได้ตู้เทตัวเองตู้อืม
อืม อืม โตดโควิดเนาะ
อืม มันน่าสิโนสินี่นี่ก็มีเด้
โอ้ หลายเติบอยู่ซุมื้อ โค อือ นี่ก็
อืม บ้านโนนศาลาก็มีนะสิโนก็มี
อืม
โควิดใหม่นะโคมาโควิดใหม่นะ
อืม
เพื่อความอัน
โอไมครอนน่ะบ่
อืม โอ้ย
โอ้ อันส้มติดมันนี่เราเอาไว้ลาบ
อืมลาบลาบลาบโคน่ะแซ่บได้เถอะ
อืมลาบโคแต่ว่าเนื้อสันนี่ละก้อยสิ
อืมก็สิจักหน่อย
เออ เอาไว้จักหน่อย
เละเตะเด้อแต่เขาก็ดีกินน้ำซุป
อืม
ไว้ทำแล้วก็ก้อยละ
อืม เนื้อสันนั่นละก้อยแซ่บกว่า เนื้อติดมันนั่นละลาบ นี่แหละครับพี่น้อง ฟักลาบ
กะละมังกับ
<chuckles> ต้องเอาพร้าว่าฟักฟักลาบ
อืมไม่ได้ขา
นี่ได้อยู่พร้า
อืมอันนี้ขา
อืม นี่อันนี้เป็นการปนพร้าด้วยพี่น้องเลย อืม เอฟ ซี ฟังภาษาผู้ไทยรู้เรื่องอยู่ว่านี่ การฟักลาบนี่ มันเอาพร้าฟักลาบฟักก้อยนี่ โอ้ย เฮาขนาดเนาะ
กินแต่มะฮุงเลย จะหูตัว
อืม อืม ต้องเอามีดนี่แหละสับ มีดดีกว่า อืม เคยว่าแม่นเนื้อควายบ่เนื้อเนื้องูอยู่แต่ว่า มันเป็นส่วนที่เป็นมันมัน
อืม
โอ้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 
นี่คือโอ้ บ่
อืมอืม
อืม
โอ้ฝักลาบเลย ลาบเอ็ดก้อย โอ้ฝักแล้วกับกล้ามขึ้นพอดี อืม
การออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเหียนะ อืม โอ้ นี่แหละครับ เหมือนการ ฟักเนื้อ ฟักเนื้อ สับเนื้อ เพื่อที่จะเอาไป ลาบก้อยเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม วิถีอีสานบ้านเฮาครับ อืม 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 ฟักมุ่นๆนะครับ สับเนื้อเอาไปก้อย ก้อยเสือขี้ผีก้อยเสือ เพื่อแล้วก็ เสือบี บีคมๆแคนไหมว่าบี อืม อืม น่าจะใกล้แล้วล่ะ ใกล้เข้าที่แล้ว โอ้เสียดายแต่ ค่อยสั่งเนื้อก้อยแต่เพื่อนเอาเนื้อติดติดมันมาเหอะ แม่ค้าตลาดเขาวง <laughs> เนื้อก้อยมันต้องเอาเนื้อสันให้ เนื้อขาให้ มันต้องไม่เอาติดมันแน่เนื้อก้อย อืม วิถีอีสาน ฟักลาบฟักก้อย โอ้ มาฟักน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาฟักน้ำกัน มาฟักมาซอย อืม อืมอันนี้ เสร็จไปหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ อันนี้เราจะลาบ เพราะว่ามันติดมัน เราก็ไม่ได้ดูเขาแม่ค้าเขาจับเนื้อให้เนาะ อืม เนื้อติดมันมันต้องเอาไปทำสเต็ก อืม ขอบคุณทุกท่านในเกียรติติดตามรับชมขอบคุณครับ